สวัสดีค่ะ มิวค่ะ จากช่องหนีแมวเที่ยวนะคะ เราจะมาสอนทำผมแบบนี้ นี่นี่นี่ขึ้นรูป ด้วยฟอยล์ค่ะทุกคน ทำไว้ถ่ายรูปช่วงโควิดนะคะ ถ่ายรูปที่บ้าน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับลูก <laughs> เออวันนี้มีเด็กอยากมีส่วนร่วมนะคะ นั่งให้ดีลูก อืม อันดับแรกนะคะ เราต้องตัดฟอยล์นะคะ ประมาณ สามนิ้ว สี่นิ้ว แล้วแต่ความยาวของผมเรานะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ ตัดออกมาแบบนี้
เราก็แบ่งครึ่งค่ะ สักสามอันก็ได้ อันประมาณนี้นะคะ
เราจะเริ่มทำกันแล้วนะคะทุกคน อันดับแรกเราต้องทำผมเราให้เปียกก่อน นี่ ไปตัดผมมาใหม่นะคะ จะให้ดู เดี๋ยวเราต้องไปทำผมเราให้เปียกนะคะ ผมมันจะได้อยู่ทรง
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้ผมของเราก็ได้เปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเค เมื่อเราแบ่งผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาช่อนึงนี่ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็แบ่งมาอย่างนี้ แล้วก็ม้วนนะคะ ผมเราไม่ต้องเอาเปียกมากก็ได้นะคะ เอาแค่หมาดๆพอ ม้วนไปเลย เพื่อผมของเราจะได้เป็นหยิกๆ นี่เอาฟอยล์มา ห่อไปค่ะ แล้วก็หมุน มีคนมายุ่งวุ่นวายกับเรา นี่คืออาวุธของข้า นี่คือเจ้าหมูนะคะ เหมือนหมูไหมทุกคน ผมเหมือนหมูไหมครับ ผมเหมือนหมูไหมครับทุกคน นี่ ผมเหมือนหมูไหมครับ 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 ดูกล้องหน่อยลูก กี่ กี่นุ จุ๊บ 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 จุ๊บ
One hour later.
อืม ทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของอีกแล้ว ขอให้ได้ยุ่งวุ่นวายนะคะ ของก็พังหมดแล้วตอนนี้ ลูกใครมาเก็บด่วน ลูกใครมาเก็บด่วนจ้า เอาเอาเอา
เราจะพูดอะไรดีอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แมว แมว แมวของเราชื่อไมกี้นะคะ ไม่ได้มีใครถามค่ะ อยากบอกเอง คนหิวครับ มีคนหิวข้าว มีคนหิวข้าว อ่ะ เราจะมาทำกันต่อ อันนี้นะคะ เราจะไม่ใช้น้ำยาดัดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดัด เราแค่ทำให้เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น เผื่อใครไม่อยากดัดนะคะ กลัวจะแบบว่าดัดมาแล้วไม่ชอบ เราก็ทำแบบนี้ดูก่อนก็ได้ ว่ามันเหมาะกับเราไหม หรือว่าเราชอบไหมนะคะ จะได้ไม่เปลืองตังค์ ผมก็ไม่เสียด้วย ถ่ายรูปเท่ๆ วันเดียว พรุ่งนี้สระมันก็เป็นเหมือนเดิม ทำเองได้ที่บ้านนะคะ ใครมีแฟนก็ให้แฟนช่วยทำนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกค่ะ ว่าจะทำอะไร เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราทำคลิปกันไป ห้าคลิปแล้วค่ะ ทำแบบ มือใหม่ ฝากด้วยนะคะ คลิปทำผมนี้ขอให้มีคนดูแค่ กี่คนดี เปิ้ล เราเอากี่คนดีเปิ้ล คลิปนี้ แสน แสนวิวเหรอ แสนวิวเหรอ เอาดีๆ เอาดีๆ ข้างหลังจริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้นะคะ เพราะเราถ่ายรูปแค่ข้างหน้า แต่ถ้าใครอยากทำข้างหลังก็ทำได้นะคะ ตัดภาพไปตอนม้วนเสร็จเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมของเราได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่มาดูใกล้ๆ นี่แล้วพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าผมของเรา จะเป็นแบบที่เราคิดไว้ไหมนะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน นี่เช้าแล้ว เรามาแกะผมกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ แต่งทรงเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค นี่ มันก็จะหยิกๆ ประมาณนี้
ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ